เรียบร้อยครับผม โอเค น้ำสกปรก โดนเสือข่วนไปสองทีตะกี้ เจอของกินเก็บไว้ก่อน มันค่อนข้างให้พลังงานสูง เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นแล้ว ก็น่าจะจบ ไม่นานนี้นะ ไม่น่าจะนาน อีกไม่นานก็น่าจะจบแล้ว แต่เอาจริงๆมัน ไม่น่าจบง่ายขนาดนั้นเลย จุด เอ หนึ่ง ซี หนึ่ง ใช่เหรอ มันให้เราไปตรงนี้จริงจริงปะ เรา จะต้องไปทางนี้ อืม โอ้ ไอ้เข้ไอ้เข้ไอ้เข้ ไอ้เข้ไอ้เข้ ไอ้เข้ไอ้เข้ ไอ้เข้ครับคุณผู้ชมครับ ไอ้เข้เพียบเลย ต้องไปทางไหนต่อวะ ตรงนี้ปะ ค่อยๆไปครับคุณผู้ชม ไอ้เข้เพียบ บอกเลย ไอ้เข้เพียบ กบพวกนี้กบพวกนี้มีผลนะครับมีผลต่อการจบ Good Ending กับ Bad Ending นะครับ ต้อง ดูดีๆนะ โอเค มองว่าเราควรจะไปทางนี้ ภาวนาอย่าให้มีไอ้เข้ขึ้นมา กัดผม แล้วกันนะครับ เฮ้ยอะไรอะไปก่อนไปก่อน ไม่มีใช่ไหม ไม่มีผมไปแล้วนะ ผมมองว่ามันต้องมีอะไรตรงนี้ ไอ้เข้งาบผม ตายห่า ตรงนี้ มีของ มีอะไร มีอะไรที่ผมไม่รู้อีก ตรงนี้มีอะไร โอเคครับ คุณผู้ชม ผมต้องกินก่อน กินคาต้นนี้แหละ โอเคครับ จะต้องเดินไปทางนู้น มันจะต้องไม่มี แต่นี้มันต้องไม่มีไอ้เข้ ถ้ามันมีไอ้เข้เราจะต้องเห็น ผมนี่โคตรตั้งใจเลย กลัวเจอไอ้เข้ครับ ไม่ใช่หรอก โอเค ไม่มีไอ้เข้นะ ไปแล้วนะ อ่า ไอ้เข้ไม่มี โอเคครับ ผู้ชม ผมเจอแล้วแหละ ที่นี่คือที่ไหน เราเจออะไร เราเจอยาอายาวาสก้าอีกแล้ว หลอนอีกแล้ว หลอนอีกแล้วครับ หลอนอีกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรอ ให้ฝนหยุดก่อน แล้วเราจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่นี่ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย ผมต้องหาไม้ ตัดต้นไม้ก่อน กิน ในสิ่งที่มัน ทำให้เรามีการดำรงชีวิต อันนี้มันเพิ่มน้ำ ผมมาที่นี่ได้โดยที่ตัวเอง ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ดีแล้วนะครับ ดีสำหรับผมแล้ว โอเค ก็ถือว่าโอเคครับ ในระดับหนึ่ง เรา เอาไปทิ้งไว้ตรงนี้ เออ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เออ โอเค มันจะจบแบบไหน เราจะจบยังไง นะครับ ต้อง เฮ้ย ทำลายได้ไง อ๋อ โอเค เก็บ เก็บ เก็บฮะ แล้วก็เก็บอีกทีนึง โอเค เอาไปก่อกองไฟก่อน โอเคครับ ต้องรอให้ฝนตก ตอนนี้ผมต้องทำที่พักก่อน เอาไว้เซฟ เพราะเรามาค่อนข้างไกลแล้วล่ะ ผมมองว่า น่าจะไม่จบ เอ้ย น่าจะไม่ น่าจะจบเร็วๆนี้นะครับ ผมว่า น่าจะจบเร็วๆนี้แหละ น่าจะจบเร็วๆนี้แหละนะครับ ซีรีส์นี้ นี่ก็สิบห้านาทีแล้ว ผมจะพยายามให้มันจบไวที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องทั้งหมดเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ผมจะสรุปให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับที่นี่ ทำไม ด็อกเตอร์ฮิลกินหรือเจคกับมีอาต้องมาที่นี่นะครับ มันมีเหตุผลบางอย่างนะครับผม สำหรับ ในเรื่องทั้งหมดนะครับแล้วทำไมกบต้องเป็นตัวแปร ในการ อยู่ของสองคนนี้นะครับ มันมีเหตุผลหลายๆอย่างนะครับต้อง รอดูตอนจบกันต่อไป โอเค ผมจะ save ไว้ตรงนี้ ผมจะต้อง save ไว้ตรงนี้ อะไรตุ่ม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 ต่ำตุ่มต่ำไม่รู้ตอนนี้ไม่สนใจ ทำบ้านก่อน ช่างไอ้เข้มัน ช่างไอ้เข้มัน อย่าไปกลัวทำตรงนี้ไม่มีหรอกไอ้เข้เข้น้ำจืดเข้น้ำเค็ม โอเคครับเรียบร้อยผมจะ save ก่อนตรงนี้ ฮึบ อืม อืม โอเค ทักหาไม่นะ
Please,
มีอา
Mia!
ขอร้องละ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ว่าเราควรนอนก่อน นอนซะ ฝนก็ยังไม่หยุดตกครับณเวลานี้ก็ยังไม่หยุดตก ก็น่าจะนานอยู่แหละ ยังไม่หยุดตกอีกเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หยุดตกได้ละมั้ง ชิบหายละ ไม่หยุดด้วย
Thirsty.
อ๋อ เอ่อเดี๋ยวผม save สำรองอีกอันหนึ่ง ก็ save หลัก นอนอีกรอบหนึ่ง ทำไมอ่ะ หยุดสักทีเถอะ โอ้โห มันกะไม่หยุดเลยเว้ย ไม่เป็นไร ไม่หยุดใช่ไหมได้ ได้เลยกินเข้าไป เอานี้ทิ้งทิ้ง น้ำ กระดองเต่า กินน้ำนี่ไปเลย กินก่อน เนื้อเน่าผลไม้เน่าไม่ได้ เน่าแล้วครับ ใช้ไม่ได้กินเข้าไป ตอนนี้ผมต้องกินน้ำ โอเค ผมต้องกินน้ำก่อน ตรงนี้ มีใบนี่ต้องใช้ให้หมด เออ ต้องสร้างอะไรขึ้นมาครอบมันนะครับไม่งั้น ไม่ได้คุณผู้ชม ไม่งั้นผม ไอ้นี่ไม่ได้แน่นอน โอเคครับนี่ฮะ แล้วก็ หาฟัน ต้นไม้ ผมต้องสร้างที่ครอบแล้วล่ะไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้แน่นอน โอเค ไปครับทำเลยตอนนี้ กินน้ำไปกินน้ำก่อน โอเค ตรงนี้กันหนึ่ง เรียบร้อย ลงเข้าไปข้างใน เยี่ยม สวยไม่ต้องเดินไกล
Could use a drink.
รู้ว่าหิวน้ำอ่ะเดี๋ยวก่อนทำนี่ก่อน เพราะเองต้องใช้เว้ยเจ๊ก เพราะข้าก็อยากรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสีภรรยาของเอง เออ ข้าก็อยากรู้เว้ย เอา อีกอันไปไหนอะ ไม้ยาวนี่ไง ข้าก็อยากรู้เว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้าเป็นคนพาเองมา ข้าต้องรู้ให้ได้โอเค เรียบร้อย ในเมื่อมันไม่ดับใช่ไหม สร้างทับทับไปเลย โอเคครับ นี่ เอออืม เออโอเค หยิบมา ช่างมันช่างปิงมันไปก่อนเดี๋ยวจัดการเองได้ไม่เป็นไร เรามีอะไรให้กินแล้วไม่ไม่น่ามีปัญหาเรากินไปแล้ว เก็บก่อน เก็บ เยี่ยม ตอนนี้คือต้องการแค่นี้แหละ เรามีเนื้อนกอยู่ไม่เป็นไร ยังพอประทังชีวิตได้ไม่เป็นไรครับ ยังพอประทังได้ โอเค อืม โอเคครับผมอะอยากรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค เรียบร้อย ดูดูตัวเองก่อนสิ อะไรเกาะขาโอ้โหเยอะ อือหือ เดียมเลย โอเคครับ เดียมละ โอเค กินน้ำไปละ ก็ จุดไฟก่อน เก็บ จุดไฟ จุดไฟสิโอเค จุดไฟครับ จุดไฟไป
Come on.
ติดสิติดติดได้แล้วโอเคติดละ จุดไฟเรียบร้อย เอ่อ เอาเนื้อ ไปย่างก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เถาวัลย์ ผมไม่อยากรู้ละมันเกิดอะไรขึ้น จัดไปพวก มา part นี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่า เรียบร้อยกินเข้าไป ขำ ขำเกิดอะไรขึ้นขำ ไป วิ่งยาวไปเด็กเด็กน้อย อุ้ยงู ไอ้เหี้ยงูอย่างเยอะเลย ดีนะมีแค่งูหางกระดิ่งถ้ามีอนาคอนด้าด้วยผมว่าซวยอะซวยมากเลย โอ้ยงู งูเพียบเลยครับคุณผู้ชม เด็กพาเรามาที่นี่นะครับ แล้วก็วิ่งหายเข้าไป มันมีอะไร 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 กลับมาที่เดิมครับ
You know
รู้ไหม
what the worst part about this disease is?
อะไรคือสิ่งที่เหลือที่สุด เกี่ยวกับโรคนี้ หมอบอกว่าฉันมีเวลาหกเดือน
The doctors gave me six months. How am I supposed to live my life
ฉันจะใช้ชีวิตยัง ไงในเมื่อเวลากำลังจะหมด
when time is running out?
ฉันจะทำยังไง
How the fuck do I... I just
ฉันทำไม่ได้
can't.
ฉันทำต่อไปไม่ได้
I can't do this anymore.
แล้ว
I wake up
ฉันตื่นขึ้นมาข้างๆ
next to you
คุณทุกวันโดยที่ไม่รู้ว่ามีอนาคตสำหรับเรา
every day, knowing there's no future for us. I just
ฉันรับไม่ ได้
can't take it.
ฉันอยากให้มันจบๆไปให้รู้แล้วรู้รอด
The pain? I want to end it and just be done. It feels like someone is holding my heart in an iron fist
มัน เหมือนมีกำปั้นเหล็กบีบหัวใจฉันอยู่ และ ฉันหายใจไม่ออก
and I can't breathe. I just
ฉันได้แต่ นอนอยู่ตรงนั้น
lie there
และมองหน้าคุณ
and look at you.
สรุป มีอาป่วยนะครับ รายงานประวัติทางการแพทย์ สรุปการจำหน่าย คนไข้มีอาเฮกิน การวินิจฉัยไม่พบเซลล์มะเร็ง โรคและภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญไม่มีการรักษา การรักษาทางการแพทย์ขั้นตอน ผล ซี ที สแกนหน้าอกไม่แสดงเนื้องอกใดๆในปอด ปอด หลอดลม และหลอดลม หลังปกติ ตรวจสอบเลือดปกติ การผ่าตัดรักษาขั้นตอน คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษาต่อไป คนไข้ได้รับการจำหน่ายตัว แนะนำให้กลับมาตรวจอาการอีกสองเดือนข้างหน้า อะไรครับ เกิดอะไรขึ้น ให้ผมไปไหนต่อ เปิดประตูไป อะไรอ่ะ กลับมาบ้านเหรอ นี่ที่นี่ที่บ้านใช่ไหมอ่ะ สำเร็จแล้วบริษัทโอโมเปิดศักราชใหม่แห่งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ยาที่กำลังจะเปลี่ยนโลกให้เข้าสู่ขั้นตอนการผลิตแล้ว และในไม่ช้าเราก็จะพิชิตมะเร็งได้สำเร็จ ทุกสิ่งเริ่มขึ้นจากนักเดินทางเจคฮิลกินที่เขาเข้าป่าอเมซอนเพื่อค้นหาความลับของการมีสุขภาพดีในชั่วนิรันดร์ และการนำการค้นพบของเขามาแบ่งปันกับบริษัทโฮโมโอโมลูที่เริ่มการวินิจฉัยตัวยาใหม่ ซึ่งจะพิชิตมะเร็งได้อย่างราบคาบทันทีในไม่ช้า โรคร้ายที่เลวร้ายที่สุดจะถูกกำจัดจนสิ้นซาก อาจจะเป็นการยากที่จะเชื่อ แต่ผลการทดลองนั้นชัดเจน ยาได้ผลและทำให้โรคทุเลาลงได้จริง และนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น การปฏิบัติการทางการแพทย์กำลังเดินหน้าอย่างรวดเร็ว และเริ่มมีการวินิจฉัยเพื่อกำจัดโรคอื่นๆเรียบร้อยแล้ว บริษัทโอโมลู ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นเป็นไปได้ และวันนี้เรากำลังจะยืนอยู่เบื้องหลังโอกาสครั้งสำคัญที่จะรับประกันว่ามนุษยชาติ จะมีสุขภาพแข็งแรงและทนทานอย่างไม่เคยมีมาก่อน โอ้โห ความฝันของชาวบราซิลกลายเป็นความจริง ขณะที่บริษัทโอโมลูประเทศบราซิลกำลังฉีดยาที่ว่ากันเป็นยาแก้สารพัดโรคให้แก่ประชาชนบราซิล ฟรี คนทั้งโลกได้มอง อย่างโกรธเกรี้ยวที่เห็นราคาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้มีคนสนใจตลาดเภสัชกรรมเท่านั้นที่รู้จักชื่อบริษัทโอโมลู แต่ตอนนี้มันกลายเป็นชื่อที่ติดอยู่ริมฝีปากของทุกคน ยาที่บริษัทพัฒนาขึ้นภายในวันสั้น ว่ากันว่าเป็นวัคซีนที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจะทำให้คนมีภูมิต้านทานโรคทุกแบบ สำหรับคนที่ป่วยอยู่แล้ว ยาจะกระตุ้นระบบภูมิต้านทานทำให้โรคทุเลาลงหายดีที่สุดแม้ทั้งหมดจะฟังดูเหนือจริง อินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยรูปถ่ายคลิปวิดีโอนำเสนอคำยืนยันจากผู้ที่หายจากโรคมะเร็งเอดส์ หรือลูปัส ที่มีการตีพิมพ์ วิจัยแสดงให้เห็นประสิทธิภาพของยาต้าน โอ้ยผมปวดตาบอกเลยไม่ไหว ซึ่งผมจะสรุปให้สั้นๆนะครับ อือหือ คือดรฮิวกินนะครับ เป็น คน
I can't blame you for the decisions
เดี๋ยว ฉัน เฮ้ย
you made.
ฉันโทษที่คุณตัดสินใจแบบนั้นไม่ได้
You chose me,
คุณเลือก ฉันโดยที่ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร
not knowing the cost. Would you do it again? Or was the price of healing me too high?
คือเรื่องของเรื่องคือดรฮิวกินเข้าไปนะครับ แล้วก็กลับออกมานะ แล้วบริษัทก็รู้ แล้วก็มาตีพิมพ์เป็นหนังสือ แล้วบริษัทก็มารู้นะครับ สนใจตัวอย่างยานะ สรุปแล้วก็คือ มีอาเป็นมะเร็ง แล้วก็หาย เอ่อ โอ้โห ก็คือเหมือนดรฮิลกินนะครับ เป็นคนทำให้ทุกอย่างดูแย่ลงนะฮะ พีอาร์
What? What price?
เสียอะไร เราทำอะไร ผมทำอะไรบอกผมเถอะนะ
What did we... What did I do? Tell me, please.
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ความสำเร็จสำคัญกว่าคุณภาพ หรือยาจากบริษัทวางจำหน่ายแล้ว ผ่านไปแทบไม่ถึงปีหลังจากบริษัทยาสัญ อืม อืม อ๋อ คือตอนเนี้ยประมาณว่าเริ่มก็คือบริษัทเนี่ยได้ทำการจำหน่ายยาเร็วเกินไปนะครับ ในการที่จะค้นคว้า พบไวรัสปริศนาในบราซิล อ้าว เป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่โรงพยาบาลในบราซิลแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์ใหม่ของไวรัสปริศนาปัจจุบันมีรายงานผู้ป่วยแล้วว่ากว่าสิบราย ผู้ป่วยถูกนำตัวแยกออกไปด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยหลายคนอยู่ในสภาวะโคม่าและแพทย์ระบุว่าอาการของพวกเขาเหล่านั้นร้ายแรง ทีมแพทย์กำลังทำทดสอบเพื่อระบุไวรัสและการกลายพันธุ์ขณะนี้ผู้ป่วยได้รับการรักษาตามอาการให้ผู้ป่วยสบายขึ้น เจ้าหน้าที่ขอให้ประชาชนที่มีอาการน่าสงสัยหรือมีการสัมผัสผู้ติดเชื้อไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด อาการขั้นแรกอย่างหนึ่งของการติดเชื้อคือมีไข้สูง และมีรอยโรคสีน้ำเงินจางๆใต้ผิวหนัง เจ้าหน้าที่ยังคงขอประชาชนให้วางใจรัฐบาลควบคุมสถานการณ์ได้ เอ้า เกิดอะไรขึ้น ผู้ติดเชื้อไวรัสใหม่ในบราซิลเพิ่มขึ้น สถานการณ์ในโรงพยาบาลของบราซิลมันแย่ลง คนหลายสิบคนเสียชีวิตจากไวรัสปริศนา และจำนวนผู้ที่รับไวรัสติดเชื้อพุ่งสูงขึ้น โรงพยาบาลประสบปัญหาการรองรับคนไข้ที่หลั่งไหลเข้ามา เดิมทีโรงพยาบาลจะแยกผู้ป่วย แต่ตอนนี้ไม่มีโรงพยาบาลไหนที่มีวอร์ดแยกเพียงพอสำคัญผู้ติดเชื้อทั้งวอร์ดโอ้โห คืออารมณ์ประมาณแบบว่า ยาที่ อ่า เอ่อ
They all believed this was the only solution.
ทุกๆ คนเชื่อว่านี่เป็นทางออกทางเดียว ปิดสนามบินท่าเรือ
Shutting down airports,
แล้วก็มาถึงขั้นนี้ พวกเขาปิดทั้งทวีป
seaports, and now this? They are isolating the entire continent.
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สามสิบนาทีครับ ผมอาจจะตัดนะ ตัดแบ่งครึ่งนะ เพื่อไม่ให้มันยาวไป เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราตื่นขึ้นมา ที่ไหนอะ ทำไมอีกาเต็มไปหมดเลย เฮ้ยทำไมมีแต่หลุมฝังศพอ่ะ เฮ้ยผมขนลุกเลยคุณผู้ชม โอ้โห คุณผู้ชมครับ มีแต่หลุมฝังศพครับผู้ชม
You think...
คุณคิดว่า
You think
คุณคิดว่ามันคุ้มแล้วเหรอ โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ศพใช่ไหมเนี่ย อุ้ย ศพเหรอ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อผมได้ปืนยิงตะขอแล้ว ฮึบ
Uh,
เครื่องบันทึก เสียงครับ
doesn't look like you're gonna need this.
นี่อาวาเลสผมลงหล่นไปในถ้ำเวนตะไลนั่นและ พระเจ้า ผมว่าขาผมหัก โอ้ยเดี๋ยวนะรายงานหมายเลขแม่งเอ้ยทำไมฉันต้อง อาวาเลสรายงานหมายเลขสองสี่ ผมจัดการดามขาได้แล้วแต่หาทางออกไม่เจอ บนผนังมีภาพวาดเต็มไปหมดแต่ในว่าต้องมีคนอยู่ที่นี่ผมก่อนผม แต่ พวกมันเข้ามาได้ยังไงวะ ในที่นี้ไม่มีเลขอะไรเลยไม่มีอะไรเลยแม้แต่กระทั่งรอยแตกเล็กๆทั้งหมดก็เพราะไอ้ฮิกินเฮงซวยนั่นแหละ บอกแล้วว่าเราไม่น่าพามันมาที่นี่ ฮิกิน ไอ้เวรเอ้ย รับสายสิเว้ย แกกับน้องเมียเออแกกับนางเมียของแกก็แค่พวกลวงโลกกะแล้วเชื่อใจพวกแกไม่ได้ หวังว่าแกจะตายไปซะไอ้สันเลี้ยว ทั้งหมดก็เพราะแกนั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ ฉันจะจัดการแกให้เละเอง รอให้ออกไปได้ก่อน เอาละครับผม
Mia, come in, please.
เมีย ตอบน้อย เอาละครับคุณผู้ชมครับ มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ตอนนี้คือ ยาสรุปง่ายๆถ้าใครยังงงนะ ยาที่ทำออกไปครับแจกให้คนบราซิล แล้วอยู่ๆคนบราซิลก็เป็นไวรัสปริศนา อ่าแล้วคนบราซิลก็ตายกันนะครับ เอาเป็นว่าผมตัด part กันตรงนี้ดีกว่าผมตัด part กันตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันยาวเกินไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นยังไงต่อไป บ๊ายบายครับผม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย